หนึ่งดอกกุหลาบแดงหนึ่งร้อยปีศรีบูรพา ดอกไม้ทั้งโลกาพลันชื่นตาในบัดดล หนึ่งดอกกุหลาบแดงพระจงแจ้งกลางใจชน ประชาทั่วสากล ได้ยนยินกลิ่นสันติธรรม
ปากกาประกาศศึก กับศัตรูหมู่พาลชน ก็สะเทือนทั้งภูวดล และตะวันก็ฉานฉาย ปลุกหลับให้กลับตื่นและคืนวันอันว่างวาย ก็ระดาษระดารายด้วยดอกไม้แห่งเสรี ปากกาประจบประแจงกับกิเลสและกาลี ก็ระบายและป้ายสีให้มอมเมากับมายา ยกหางขึ้นเป็นหัวและยกชั่วขึ้นบูชา มีตาก็บอดตาล้วนบ้าใบ้อยู่งึมงำ ปากกาเป็นอาวุธอันยุทธยงอยู่คงคำ ทรนงดังธงนำประกาศสัจธรรมสมัย ใครกุมปากกาทาสและใครกุมปากกาไทย ใครอยู่แม้ยามไป และใครไปแม้ยามเป็น ปากกายังจารึก ไม่เปลี่ยนหมึกไม่เปลี่ยนประเด็น คงสีและคงเส้นเป็นธงทิวไม่เปลี่ยนทาง หนึ่งดอกกุหลาบแดงสันแดงคารวะวาง ประดับไว้ณใจกลาง ปากกาสีบูรพา
สีบูรพา สีบูรพา สีบูรพา
กุหลาบสายประดิษฐ์ สามัญชนนักคิดนักเขียนนักประพันธ์ ผู้ที่ถือได้ว่าเป็นหมายหมุดต้นๆแห่งวงวิชาชีพสื่อสิ่งพิมพ์ในประเทศไทย ผู้เปิดภาพร่างแห่งความเป็นมนุษย์ และนิยามความหมายของคำว่าสุภาพบุรุษ ผู้ร่วมก่อตั้งและดำรงตำแหน่งนายกสมาคมหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยคนที่สาม ผู้ต้องหาคดีกบฏสันติภาพ ผู้ใช้ปากกาด้วยถ้อยคำและเหตุผลต่อสู้กับอำนาจอธรรม ซึ่งช่วงหนึ่งเคยเกิดขึ้นในสังคมไทยของเรา
ครูกุหลาบสายประดิษฐ์เนี่ยเป็นผู้ที่บุกเบิก ทำให้วรรณกรรมเนี่ยเหมือนเส้นเลือดแผ่กระจายไปอย่างทุกสารพางของ ขององคาพยพของแผ่นดิน แล้วก็นักคิด แล้วก็นักกระทำคือกล้าที่จะนำกล้าที่จะทำถ้าเห็นว่ามันนี่เป็นสิ่งที่ถูกท่านทำแม้จะ ขัดกับ กติกาของบ้านเมืองอย่างไรก็ตาม อย่างที่ท่านถึงกับต้องติดคุกเพราะข้อเขียน อาชญากรผู้ปล่อยนกพิราบอะไรเนี่ย
กุหลาบสายประดิษฐ์ได้เริ่มงานประพันธ์ที่ตนรักเป็นหนทางแสวงหารายได้และเริ่มแต่งนวนิยายขายตั้งแต่สมัยศึกษาอยู่ที่โรงเรียนวัดเทพสุรินทร์และเมื่อจบชั้นม แปด กุหลาบได้กล่าวกับตนเองว่า ตั้งแต่เดินออกจากประตูของโรงเรียนข้าพเจ้าก็เดินตรงเข้าสู่ประตูของโลกหนังสือ และเริ่มการงานอาชีพโดยเข้าไปเป็นผู้ช่วยบรรณาธิการหนังสือเสนาศึกษาและแผ่วิทยาศาสตร์
อาจารย์กุหลาบเป็นนักอุดมคตินะคะยึดมั่นในการทำงานเพื่อประชาชนส่วนใหญ่ เป็นคนที่ถ้าใช้คำของคุณกุหลาบเองก็คือคำว่าเป็นสุภาพบุรุษนะคะคำว่าสุภาพบุรุษในที่นี้ก็คือคนดี
ต่อมาในสมัยรัชกาลที่เจ็ด สืบเนื่องจากการเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เกิดปัญหาข้าวยากหมากแพง แต่ด้านวรรณกรรมโดยรวมแล้วกลับกลายเป็นยุคสมัยของกุหลาบและเพื่อนพ้องชาวเทพสุรินทร์ ที่ได้ร่วมก่อตั้งคณะสุภาพบุรุษ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง และได้ให้คำนิยามคำว่าสุภาพบุรุษไว้ว่า ผู้ใดเกิดมาเป็นสุภาพบุรุษ ผู้นั้นเกิดมาสำหรับคนอื่น ซึ่งนิตยสารรายปักษ์ฉบับแรกมีชื่อว่าสุภาพบุรุษ และปรากฏการณ์ที่สร้างความเกรียวกราวในวงการหนังสือพิมพ์ในยุคนั้นก็คือบทความเรื่องมนุษยภาพของกุหลาบสายประดิษฐ์ในหนังสือพิมพ์ศรีกรุงรายวัน บทความดังกล่าวนี้ได้สรุปลักษณะเด่นทางด้านความคิดทางการเมืองของกุหลาบสายประดิษฐ์ ซึ่งต้องการให้มนุษย์ทุกคนมีความเท่าเทียมกันในสังคม ดังข้อความตอนหนึ่งที่ว่า ข้าพเจ้ามีความมุ่งหมายที่จะปรับฐานะของมนุษย์ให้ได้ในระดับอันที่ทุกคนควรจะเป็นได้
ชน ประชาทั่วสากล
และเหตุนี้เองที่ทำให้มนุษย์ของกุหลาบเป็นคนที่กล้าสู้หน้ากับความจริง ไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจและเงิน เป็นนายของปัจจุบันและอนาคต มีความเสมอภาคและทัดเทียมกัน บทความชิ้นนี้เองที่ทำให้หนังสือพิมพ์ศรีกรุงถูกสั่งปิดและถอนใบอนุญาต คำว่าแท่นพิมพ์ถูกล่ามโซ่ น่าจะมีที่มามาจากกรณีนี้ ซึ่งขณะนั้นกุหลาบอายุเพียง ยี่สิบหก ปี หลังจากที่รัชกาลที่เจ็ดทรงสละราชสมบัติ จอมพลป.พิบูลสงคราม เริ่มมีบทบาทและอำนาจทางทหารเพิ่มขึ้น และใช้โอกาสจากกรณีนี้ขยายบทบาททางการเมืองของตนเอง ก่อให้เกิดการแบ่งฝ่ายในคณะราษฎร ภายหลังในวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จอมพลป.ได้เซ็นสัญญากับญี่ปุ่น ประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งขณะนั้นคุณกุหลาบสายประดิษฐ์ดำรงตำแหน่งบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ประชามิตรสุภาพบุรุษ ได้เขียนบทความคัดค้านการฟื้นฟูระบบบรรดาศักดิ์ของจอมพลป.จนเป็นผลสำเร็จ และยังได้เขียนบทความคัดค้านการเข้าร่วมสงคราม และสนับสนุนการรักษาความเป็นกลางและสันติภาพ ผลของบทความทั้งสองนี้เอง จึงเป็นเหตุให้ถูกจับกุมในข้อหากบฏภายในและภายนอกราชอาณาจักร อยู่เป็นเวลาสามเดือน แต่คดีไม่มีมูลจึงต้องปล่อยตัว ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ในฐานะนายกสมาคมหนังสือพิมพ์ และรองประธานคณะกรรมการสันติภาพแห่งประเทศไทย มองเห็นความเดือดร้อนของประชาชนชาวอีสาน ที่เกิดภัยแล้งอย่างหนัก จึงเป็นประธานคณะนำสิ่งของไปบริจาคแจกจ่าย แต่เมื่อกลับมาก็ถูกจับในข้อหากบฏภายในและภายนอกประเทศ พร้อมกับมิตรสหาย ซึ่งได้เรียกขนานว่ากบฏสันติภาพ ถูกตัดสินให้จำคุกเป็นเวลา สิบสาม ปี สี่ เดือน ณ เรือนจำบางขวาง แต่ภายหลังได้รับนิรโทษกรรมออกมา เนื่องในวโรกาสครบรอบ ยี่สิบห้า ปีพุทธศตวรรษ หลังจากถูกจำคุกได้ สี่ ปีเศษ
หนึ่งดอกกุหลาบแดงผจญแจ้งกลางใจชน ประชา
ซึ่งในขณะถูกจำคุกอยู่นั่นเอง คุณกุหลาบได้ประพันธ์ผลงานชิ้นเอกชื่อเรื่องแลไปข้างหน้า ซึ่งถือเป็นบทประพันธ์ที่ได้รับการยอมรับที่สุดและดีที่สุดของศรีบูรพา แบ่งออกเป็นสองตอนคือภาคปฐมวัยและปัจฉิมวัย แต่เป็นที่น่าเสียดายยิ่งนักที่นวนิยายเรื่องนี้กลับแต่งไม่จบ เนื่องด้วยคุณกุหลาบเองก็ได้รับผลกระทบจากการเมืองของโลกและประเทศไทยในยุคนั้น
ท่านเขียนเรื่องนี้เนี่ย ด้วยความมั่นใจที่จะสะท้อนให้เห็นภาพรวมของประเทศไทยทั้งหมด ให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลง สองสี่เจ็ดห้า เนี่ย จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมอย่างไรนะคะ แล้วการเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงโดยใครนะคะ ใครใครที่ เหมือนกับเป็นผู้นำแล้วทำทำแล้วมันออกมายังไงประชาชนทั้งหมดที่เป็นคนตัวเล็กเล็กๆที่เป็นเป็นชนชั้นล่างเนี่ย เขามีได้รับผลกระทบยังไงบ้าง
ศาสตราจารย์คุณรัญจวน อินทรกำแหง บุคคลสำคัญท่านหนึ่งในทางอักษรศาสตร์ ได้เคยเขียนถึงกุหลาบสายประดิษฐ์ไว้ว่า
ถ้าคำนึงถึงชีวิตของศรีบูรพา ขณะนี้ก็มีแต่แลไปข้างหลัง เพราะทางข้างหน้าแห่งชีวิตของเขาได้หยุดเสียแล้ว ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แต่ความคิดของเขาที่ฝากไว้ให้แก่ผู้อ่าน หาได้หยุดยั้งอยู่ข้างหลังหรืออยู่กับที่ไม่ ความคิดของเขายังกระตุ้นให้เรามองไปข้างหน้า เหมือนดังชื่อ แลไปข้างหน้า อันเป็นนวนิยายเล่มสุดท้ายของเขา
และล่าสุดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทางมูลนิธิเสฐียรโกเศศนาคประทีปและสมาคมนักเขียน ได้เสนอผ่านทางกระทรวงศึกษาธิการ ให้เสนอชื่อของคุณกุหลาบสายประดิษฐ์หรือศรีบูรพา ให้ทางยูเนสโกประกาศยกย่องว่าเป็นบุคคลที่มีผลงานดีเด่นของโลก
ดิฉันได้เห็นว่า เนื้อหาสาระชีวิตของท่านก็ดีนะคะ ผลงานที่ท่านสร้างไว้ก็ดี หรือว่าสิ่งที่คนอื่นๆเขียนถึงศรีบูรพาไว้ก็ดีเนี่ย มีจำนวนมากมายมหาศาล มีตัวองค์ความรู้ที่ลึกซึ้ง มี การมีตัวบุคคลนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับศรีบูรพาเป็นจำนวนมากนะคะ มีผลงานที่ผลิตออกมาทั้งที่เป็นของท่านโดยตรงและของคนอื่นก็เป็นจำนวนมาก นะคะ ท่านได้รับการประกาศเกียรติให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อประกอบกันแล้วเนี่ยดิฉันคิดว่าในคณะนิเทศศาสตร์ของสถาบันการศึกษาอุดมศึกษาของไทยทุกแห่งควรจะมีหลักสูตรวิชาศรีบูรพา
กระทำธุระเถื่อนเกลื่อนไทย สีบูรพา สีบูรพา
เรื่องราวทั้งหมดในชีวิตของคุณกุหลาบสายประดิษฐ์ จะดำเนินมาตามเส้นทางนี้ไม่ได้ ถ้าหากท่าน ไม่ได้ตั้งเป้าหมายชีวิตมาตั้งแต่ต้น
ดอกกุหลาบแดงหนึ่งร้อยปีศรีบูรพา ดอกไม้ทั้งโลกาพลันชื่นตาในบัดดล หนึ่งดอกกุหลาบแดงพระจงแจ้งกลางใจชน ประชาทั่วสากล ได้ยนยิน
ดวงตะวันสีแดงแสงส่อง อำไพผ่องสีบูรพา รับดวงวิญญาณกลับมาบ้านเกิด
ในยามมืดมองมัว โถมตัวเข้าฝ่าฟัน อำนาจ อาธรรม กระทำทุระเถื่อนเกลื่อนไทย
สี บูรพา สีบูรพา สี บูรพา สีบูรพา ส่องเมืองไทยสวย สว่างแจ้งกระจ่างชี้นำประชา ป่าคนป่ากาสู้อา